พี่น้องครับ งานห่อข้าวต้มเสร็จแล้วครับ ต่อไปจะเป็นงานต้มข้าวต้มมัดโดย ทีมงานพี่นิด พี่นิดวีระทุวานนท์ พี่เขาไม่ค่อยพูดแต่ได้ลงมือแล้ว สำเร็จครับผมเห็นแก กับ พี่น้องเราสองสามคน ขมักขมีขมีขมันจนเสร็จเลยครับ ประมาณหนึ่งร้อยอันนะครับ ประเดี๋ยวยังไงคืนนี้จะนั่งเฝ้าทั้งคืน พร้อมกับคาราโอเกะอ่าพร้อมกับคาราโอเกะ สนุกกันทั้งคืนเลยครับพี่น้องครับที่สุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทย จังหวัดสระบุรีพี่น้องครับอ่าทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ใครถนัดตรงไหนก็ให้ทำตรงนั้นสำหรับ Toy Kuwan มีหน้าที่เป็น ผู้สื่อข่าวประชาสัมพันธ์ แจ้งให้พี่น้องทราบถึงกิจกรรมของสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนามที่สุสานแห่งนี้ โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบเจ็ด วันนี้ก็ถ่ายมา หก เจ็ด หรือ แปด คลิปก็ลืมแล้วเพราะว่าถ่ายเยอะจนลืมแล้วล่ะครับ อ่า ราตรีนี้ยังอีกยาวไกล ตอนนี้ครับข้าวต้มมัด เริ่มดำเนินการแล้วครับโอ้โห ยอมรับว่าถ้าไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญอย่าง พี่นิด วีระทุวานนท์ ภรรยาพี่โหมด เตียนวีระทุวานนท์ผู้สร้าง บริจาคศาลเจ้าแห่งความความเมตตาธรรมนี่ งานนี้ จะยากขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้น Toy Kuwan ต้องขอบคุณพี่นิด และก็ทีมงานที่มาจากคลองแปด มาร่วมด้วยช่วยกันห่อขนมข้าวต้ม อย่างสวยงามเลยครับ พี่น้องถ้าใครจะมาร่วมด้วย ในงานพรุ่งนี้ก็คือ งานเช้าวันที่ ยี่สิบแปด เวลา เก้าโมงเป็นต้นไปพิธีนำกระดูกของ คุณแม่ลานเงียนที ที่สุสานแห่งนี้นะครับพี่น้อง อ่ายังไงอย่าลืมนะครับเราร่วมด้วยช่วยกัน อ่าพี่น้องเห็นไหมครับนี่เตา เตาเอ่อบาร์บีคิวซึ่ง คืนนี้เราจะต้องย่างยังอีกยาวไกล ยังอีกยาวไกลลองเปิดเตาดูครับลองเปิดเตาดูว่าเป็นแบบไหนนี่ครับคืนนี้บาร์บีคิวพร้อม ทุกอย่างพร้อมหมดเลยอ่าพร้อมยังไงเดี๋ยวพี่น้องตาม Toy Kuwan มานะครับ พี่น้องดูครับดูหน้าพี่ทองก็รู้แล้วดูหน้าพี่ทองครับได้เรื่องแล้วพี่ทองบอกเต็มที่ ราตรีนี้ยังยาวไกล พี่หน่วย วะ ระวีปานอ้าวพี่ใหญ่มาเต็มเลยพี่ใหญ่มาเต็มเลยพี่ใหญ่ตัวเล็กแต่ใจใหญ่วันนี้มาเต็มๆเลยติดตามด้วยพี่ประพันธ์อย่างใกล้ชิดเลยอ้าวพี่ประพันธ์และก็พี่สิริพงษ์วงจักรพัฒน์วันนี้พี่น้องเราบอกว่า ไม่ไล่ไม่กลับ Toy Kuwan ก็จะบอกว่าใครจะไล่ได้ในเมื่อที่แห่งนี้เป็นสมบัติของลูกหลานบาโคทุกคนทุกคนเป็นเจ้าของทุกคนมีสิทธิ์ใช้แบบไม่มีเงื่อนไขเพราะฉะนั้นพี่น้องมาเลย ไม่มีใคร ที่จะมาว่าเราได้เพราะ สมบัติของลูกหลานบาโคทุกคนเราต้องช่วยกันนะครับยังไง วันนี้ อ่าพี่โหมดพี่โหมดดูนะครับพี่โหมด อ่าพี่โหมดอ่า พี่โหมดราชาจอมร้องเพลงวันนี้ร้องไปแล้วสิบกว่าเพลงครับ <laughs> อ่าเดี๋ยววันนี้พี่น้อง จะได้เห็นนักร้องหลายๆคนมากล่อม บรรเลงให้พี่น้องฟังนะครับพี่น้องตาม Toy Kuwan มานะครับตาม Toy Kuwan มานะครับ พี่น้องครับข้าวต้ม ใกล้จะเสร็จแล้ว คนห่อก็ห่อไป พี่สาวพี่นิดคนห่อก็ห่อไปคนขนไปต้มก็ขนไปเดี๋ยวพี่น้องตาม Toy Kuwan ว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ พี่น้องครับ เริ่มแล้วครับเริ่มต้มแล้วครับโดยจอยมือขวาพี่เบาผู้ที่ดูแลสุสานแห่งนี้ยังไงพี่น้องเรามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับสวัสดีครับ